สวัสดีครับผมบอสเกตบอสเบนนะฮะวันนี้นะครับก็จะมาวัดเอลนะครับของนะครับปรรยาตัวแสบของผมนะฮะก็บอกเลยนะครับว่าอาทิตย์ที่ผ่านมากินของหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับแล้วก็จะเป็นอาหารอื่นๆนะครับี่กินแล้วต้องบอกว่าถ้าบางคนกินเนี่ยพังและปุุงลงแน่นอนนะครับแต่วันนี้นะเราจะมาดูว่าเขาเนี่ยเอลนะครับกี่นิ้วนะฮะวันนี้จะมาวัดกันให้ดูนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยชอบวัดนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้จับเอวใครนะฮะอันนี้ก็ได้รับเกลียดมากๆน่นะเกลียดเลยนะฮะมาจับเอวของคุณเกตนะครับเอว24นิ้วนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าคุณดีขนาดนี้นะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าจริงๆเรามีตัวช่วยครับตัวช่วยเราก็คือนี่ครับไมเนจี้นะครับกินวันละเม็ดสองเม็ดก่อนหาหได้นะครับหนึ่งกล่องมีสาสิบเม็ดนะครับช่วยลดนะครับพวกไขมันนะครับบล็อก แป้งอะไรพวกนี้ด้วยนะครับที่สําคัญก็คือบอกเลยว่าปลอดภัยเพราะสา,า,ารสกัดน้ำข้าจจะต่างประเทศนะครับลองไปทางกันดูนะครับสวัสดีครับ